ชีวิตคือการตั้งคำถามอยู่เสมอ จริงๆแล้วเราต้องการอะไร ทุกวันนี้ใช้ชีวิตได้ดีแล้วใช่ไหม วันหน้าควรใช้ชีวิตอย่างไร คำถามทั้งหมดนี้อยู่บนหน้าปกหนังสือชื่อว่า นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้คุยกับตัวเองอย่างเปิดใจ หนังสือเล่มนี้แปลมาจากหนังสือภาษาเกาหลีชื่อว่า เนกาวอนานึนกอซึนนาโดโมรินเต เขียนโดยคุณชอนซึงฮวัน แปลเป็นภาษาไทยโดยคุณตรองสิริทองคำใส และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สปริงบุ๊ก ชื่อหนังสือในภาษาเกาหลี เนกาวอนานึนกอซึนนาโดโมรินเต มีความหมายตรงตัวว่า เมื่อฉันก็ไม่รู้สิ่งที่ฉันต้องการ คำว่าวอนาดาแปลว่าต้องการ และคำว่าโมริดาแปลว่าไม่รู้ค่ะ คุณชอนซึงฮวันผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เป็นเจ้าของเพจ Facebook และ Instagram ชื่อว่า เช็คอีกอจูนึนนำจา แปลเป็นภาษาไทยว่า ชายผู้อ่านหนังสือให้ฟัง และเป็นผู้ดำเนินรายการสารพันประโยคแห่งชีวิตใน Naver Audio Clip ซึ่งเป็นรายการที่บอกเล่าคำปลอบใจ และถ้อยคำที่งดงามแก่นักอ่านกว่า หนึ่งล้านห้าแสน คนทุกสัปดาห์ หนังสือเล่มนี้จึงเป็นสารพันประโยคแห่งชีวิต ที่ผู้เขียนได้รับมาจากการอ่านหนังสือเล่มโปรดมากมาย และผู้เขียนก็ได้นำมาขยายความรวมทั้งต่อยอดแนวคิดที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ค่ะ ข้อคิดจากหนังสือที่จะยกมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้เท่านั้น แต่เชื่อว่าทุกข้อที่หยิบยกมาจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านแน่นอนค่ะ ข้อแรก เริ่มต้นด้วยคำถามว่า สิ่งที่เราต้องการคืออะไร สิ่งที่เราต้องการในคำถามนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ดูดีภายนอกหรือสิ่งที่ซื้อได้ด้วยเงิน แต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการอย่างแท้จริง ที่จริงแล้วสิ่งที่เราต้องการก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์และช่วงชีวิตของเรา ตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้องเรียนหนังสือเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย ต้องได้ทำงานดีๆ แล้วก็แต่งงาน มีลูก เรามีสารพัดสิ่งที่จะต้องทำเพื่อจะได้มีความสุขในชีวิต แต่นั่นเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า การไล่ตามมาตรฐานของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราสุขใจ ต่อให้คนอื่นชมว่าดีงาม แต่ถ้าเราไม่สมัครใจ ฝืนทำไปก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าเราฟังเสียงหัวใจของเราแทนที่จะฟังคำของคนอื่น เราก็จะเริ่มได้ยินสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงค่ะ ข้อสอง ละลายหัวใจแช่แข็งด้วยชาอุ่นๆ คุณชอนซึงฮวันผู้เขียนเล่าว่า เวลาที่เครียดมากหรือมีปัญหาถาโถมเข้ามา ก็จะพักจิบชา พอจิบชาอุ่นๆสักนิด ไออุ่นก็จะค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ทำให้ตัวเราอุ่น การได้กลิ่นชาหอมๆ ก็ทำให้หัวใจที่สับสนวุ่นวาย เริ่มตกตะกอนลงไปก้นแก้วพร้อมกับชา ก็ทำให้เริ่มมีสติแล้วก็เห็นต้นตอของปัญหา มีซีรีส์เกาหลีอยู่เรื่องหนึ่ง มีฉากที่ลูกค้า วี ไอ พี มาโวยวายใหญ่โตที่ธนาคาร ผู้จัดการสาขาของธนาคารนั้นก็ออกมารับหน้าลูกค้า ผู้จัดการบอกกับลูกค้าว่ารอสักครู่จะชงชามาให้ดื่ม และผู้จัดการก็บอกให้พนักงานชงชาร้อนๆไปให้ลูกค้า พนักงานคนนั้นก็แปลกใจว่าลูกค้าโวยวายขนาดนั้น น่าจะให้ดื่มน้ำเย็นดีกว่าไหม แต่ผู้จัดการบอกว่าให้ชงชาร้อนๆไปเสิร์ฟเลย เพราะว่าชาจะร้อนมาก ลูกค้าจะดื่มทันทีไม่ได้ ก็ต้องเป่าแล้วก็รอให้ร้อนน้อยลง ในขณะที่ลูกค้ารอชาให้อุ่นกว่าเดิม แล้วก็ต้องค่อยๆจิบชาทีละนิดทีละนิด ลูกค้าก็จะค่อยๆใจเย็นลงกว่าเดิม ถึงตอนนั้นก็จะคุยกันได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เสน่ห์ของการจิบชา ก็คือทำให้เราหลุดพ้นจากความวุ่นวายของโลกภายนอก และดื่มด่ำกับโลกส่วนตัวที่สงบเงียบ เวลาที่เราทุกข์ใจหรือกังวลใจ ชาหนึ่งถ้วยอาจจะทำให้เราได้พบกับความสุขและความผ่อนคลาย เพื่อจะได้มีพลังที่กล้าหาญและใช้ชีวิตต่อได้อย่างสง่างามอีกครั้งค่ะ ข้อสาม พลังอันทรงเสน่ห์ของการเดินเล่น ไม่ว่าใครก็เดินเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาแค่มีใจอยากเดิน ตอกซอกซอยหรือหน้าบ้านก็เป็นเส้นทางเดินเล่นได้ เราอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก็เราเดินอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แล้วยังจำเป็นจะต้องเดินเล่นอีกเหรอ แต่การเดินแบบมีจุดหมายปลายทางกับการเดินเล่นเฉยๆนั้นต่างกัน การเดินเล่นจะช่วยสร้างพลังความกระปรี้กระเป๋าให้กับชีวิต เพราะการเดินเล่นอย่างไม่มีจุดหมายนั้น ถ้าเดินเล่นคนเดียวก็จะทำให้เราจดจ่อกับตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเดินเล่นกับคนอื่นก็จะได้เติมเต็มช่วงเวลานั้นกับคนที่เราเดินเล่นด้วยได้อย่างเต็มที่เช่นกัน แน่นอนว่าบางทีคนเราก็ต้องเดินโดยมองตรงไปข้างหน้า จึงไม่ได้สนใจหันมองสิ่งรอบตัว บางครั้งก็ต้องวิ่งสุดฝีเท้า แต่การรีบวิ่งไปให้ถึงจุดหมายแบบนี้ก็อาจจะไม่มีความทรงจำต่อทิวทัศน์รอบตัว ในชีวิตเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งรีบหรือใจร้อนกับทุกเรื่อง เราควรจะมีเวลาสำหรับการเดินเล่นชมทิวทัศน์รอบๆบ้าง ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะมีเรื่องทุกข์ใจหรือกุ้มใจอยู่บ้าง ก็ลองวางไว้ก่อน แล้วออกไปเดินเล่น แบ่งปันบทสนทนาสัพเพเหระขณะเดินทอดน่องกับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ คนในครอบครัว หรือเพื่อน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องดีเช่นกันถ้าเรามีเวลาเดินเล่นตามลำพัง และจดจ่อกับตัวเองบ้าง ช่วงเวลาเดินเล่นก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ากับชีวิตของเราเช่นกันค่ะ ข้อสี่ เติมพลังด้วยความสุขเล็กๆ บางครั้งคนเราก็ใช้ชีวิตโดยปล่อยให้ความสุขเล็กๆที่แสนมีค่าหลุดมือไป โดยอ้างว่ายุ่งบ้าง อ้างว่าทำเพื่อให้ชีวิตวันหน้าสุขสบายบ้าง จนลืมซาบซึ้งในความสุขเล็กๆ แล้วก็ไม่มีเวลาว่างพอที่จะใส่ใจกับคนรอบตัวเรา และคนที่รักเรา แน่นอนว่าการกำหนดเป้าหมายระยะยาวและทำให้สำเร็จก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่เราก็ต้องไม่ละเลยกับปัจจุบัน แล้วก็ต้องมีความสุขเล็กๆ แต่ล้ำค่า เพื่อเติมพลังในแต่ละวันไม่ให้เหนื่อยล้ากับกิจวัตรหรือการทำงานในแต่ละวัน บางทีแค่ดื่มชาอุ่นๆสักถ้วย ขนมอร่อยๆสักชิ้น ก็อาจจะช่วยปลอบโยนจากวันที่เหนื่อยล้าของเราได้ค่ะ เคล็ดลับของความสุขก็คือไม่จำเป็นเลยที่จะต้องยิ่งใหญ่อลังการ บางคนอาจจะมีความสุขกับของกินอร่อยๆ บางคนสนุกกับการเดินทาง บางคนสนุกกับการได้ร่วมทำกิจกรรม หรือพบปะพูดคุยกับคนอื่นๆ การที่เราเห็นคุณค่าและขอบคุณความธรรมดา ด้วยการใส่ใจและเข้าใจการกระทำเล็กๆน้อยๆของคนรอบตัว และหยิบยื่นความสุขเล็กๆน้อยๆให้แก่กัน เพียงแค่นี้ชีวิตเราก็จะมีความสุข และมีพลังที่จะก้าวต่อไปได้ทุกวันค่ะ ข้อห้า เป้าหมายของการเกิดมาบนโลกคือการเป็นตัวเอง ตอนเราเป็นเด็กเราอาจจะเคยคิดว่ามีกฎระเบียบข้อบังคับมากมายที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วก็ต้องอยู่ในกรอบคำสั่งของพ่อแม่และครูอีก จนเราเองก็อยากจะเร่งวันเร่งคืน อยากจะโตเร็วๆ แต่พอโตถึงวัยผู้ใหญ่จริงๆแล้ว กลับถูกกีดขวางด้วยกำแพงที่ใหญ่แล้วก็หนากว่าเดิม ทำให้ชีวิตซับซ้อนขึ้นไปอีก จะดีกว่าไหมถ้าเราใช้ชีวิตเป็นตัวเราเอง ไม่ต้องทำตามมาตรฐานของคนส่วนใหญ่ ไม่ต้องมัวใส่ใจหรือระแวงกับสายตาของคนอื่น ไม่ต้องทนฝืนบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งๆที่ในใจแสนจะทุกข์ คนเราทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าต้องการความสุขอย่างแท้จริง เราก็ต้องรักษาความคิดและทัศนคติของเราไว้ ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นไปตามมาตรฐานสังคมหรือสายตาของคนอื่น เราควรจะทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ ด้วยจิตใจที่กล้าหาญ แล้วก็ทำอย่างสนุกสนาน ใช้ชีวิตเป็นตัวเรา ทำทุกสิ่งที่อยากทำอย่างเต็มความสามารถ ก็เท่ากับว่าเรากำลังใช้ชีวิตที่มีคุณค่ามากพอแล้วค่ะ ข้อ หก ไม่สู้ก็ไม่เป็นไร ทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่ต้องการการปลอบโยน ไม่ว่าจะตอนเหนื่อยล้า เปล่าเปลี่ยว เศร้าสร้อย หรือทุกข์ทนจนเกินกว่าจะแบกรับอยู่คนเดียวตามลำพัง เราอาจจะอยากยืมไหล่ใครสักคนเพื่อพักพิง แล้วก็ปลอบใจกันว่าให้ฮึดสู้เข้าไว้ แต่บางครั้งคำว่าสู้ๆก็อาจจะไม่ได้ปลอบโยนเราเลย เพราะคำพูดที่จำเป็นในเวลานี้อาจจะไม่ใช่คำว่าให้ฮึดสู้ แต่คือการตั้งใจรับฟังและเข้าอกเข้าใจอย่างแท้จริง ส่วนคำพูดนั้น เราอาจจะต้องการคำพูดที่บอกเราว่าให้ยอมรับตัวตนของเราตามที่เป็น และสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าดีมากพอแล้ว คนเราแต่ละคนมีอัตราความเร็วที่เหมาะสมต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องไล่ตามอัตราความเร็วของสังคม หรืออัตราความเร็วของคนอื่นๆจนเกินกำลัง เพราะการทำแบบนั้นก็จะทำให้เราเหนื่อยอ่อนจนล้มพับกลางทาง หรือหมดแรงในเวลาที่จำเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้น ถ้าเวลาที่เราวิ่งแล้วเรารู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเกินกว่าที่จะวิ่งก็ไม่ต้องฝืน ไม่สู้ก็ไม่เป็นไร หยุดพักบ้างสักครู่ก็ได้ค่ะ ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเราอยากจะบอกให้ใครฮึดสู้ หรืออยากจะบอกให้ใครทำให้ดีที่สุด เราก็ต้องไม่ใช่แค่บอกอย่างเดียว แต่เราเองก็ต้องยื่นมือให้เขาด้วย แล้วก็พูดกับเขาว่า ฉันจะคอยสู้และช่วยเหลืออย่างดีที่สุด เพื่อให้เธอฮึดสู้ได้อีกครั้ง และสามารถทำได้ดีที่สุดเช่นกัน ถ้าเราทำแบบนี้ก็จะเท่ากับว่าเราได้มอบพลังให้แก่กันและกัน พลังที่เรามอบให้แก่กันและกันก็อาจจะเป็นแรงใจให้ก้าวต่อไปได้ค่ะ ข้อ เจ็ด ความสำเร็จของชีวิตเป็นของผู้มีไฟฝัน คนเราแต่ละคนก็จะมีความฝันและก็อยากใช้ชีวิตตามความฝัน แต่ถ้าเราปล่อยแค่เพียงในความคิด ความฝันก็คงจะเป็นแค่ความฝันอยู่ร่ำไป เราจึงต้องตั้งปณิธานที่จะใช้ชีวิตตามความฝันของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย เป็นธรรมดาที่เราอาจจะสานฝันไม่สำเร็จในครั้งแรกเพียงครั้งเดียว แต่เมื่อเราก้าวเดินหน้าต่อไปทีละก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคง สุดท้ายเราก็จะคว้าผลลัพธ์หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ได้ ขอเพียงอย่าอ่อนล้าและล้มเลิกไปก่อน เราต้องหมั่นมีความฝันไว้ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงให้ลุดหน้าทีละก้าวทีละก้าว จนกระทั่งถึงเส้นชัยเหมือนกับนักวิ่งมาราธอน และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องมีความฝันเฉพาะตัวของเราเอง เป็นฝันที่เราต้องการจริงๆ โดยไม่สนใจสายตาของใคร ต่อให้เส้นทางที่คนอื่นชี้บอกจะดูราบลื่น ราบเรียบ ส่วนทางที่เราอยากจะไปช่างดูยากลำบาก แต่ก็ลองผจญภัยดูบ้าง กล้าที่จะฝัน และไม่ว่าจะมีความฝันแบบไหน ก็มีความสุขให้เต็มที่กับการสานฝันนั้นให้เป็นจริงในทุกๆวันค่ะ ข้อแปด เลิกสวมบทเด็กดี การที่เราอยากจะเป็นคนที่มีจิตใจดีก็ย่อมเป็นเรื่องที่ดี เพราะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนดี มีหัวใจที่อบอุ่น รู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่น แต่บางครั้งก็อาจจะส่งผลเสียต่อตัวเราเองได้เช่นกันค่ะ ในประเทศเกาหลีมีคนมากมายที่เป็นทุกข์กับปมเด็กดี คำว่าปมเด็กดีเป็นคำศัพท์ทางจิตวิทยาที่ใช้เรียกสภาพจิตใจของคนที่อยากดูเป็นคนดีสำหรับคนอื่น มัวแต่ใส่ใจกับสายตาคนอื่น จนไม่อาจจะแสดงอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้ดีพอ การทำแบบนี้อาจจะทำให้คนอื่นเรียกเราว่าเป็นคนดีหรือคนใจดี แต่ที่จริงแล้วเรากลับทำร้ายจิตใจของตัวเอง จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดี หรือเป็นคนใจดีกับทุกๆคน แต่เราต้องเป็นคนดีสำหรับตัวเราเองก่อน โดยเริ่มจากการยอมรับตัวเราอย่างที่เป็น ซื่อตรงต่อหัวใจตัวเอง แล้วก็ยกให้ตัวเราเอง เป็นใจกลางความสำคัญก่อน เมื่อใจกลางมั่นคงดีแล้ว เราจึงจะสามารถผูกโยงสายสัมพันธ์อันแข็งแรง จนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆ ที่ต่างฝ่ายก็ต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยกับการยื้อความสัมพันธ์ที่เราต้องฝืนตัวเอง ทุกความสัมพันธ์ล้วนมีระยะ บางครั้งใกล้ชิด บางครั้งเหินห่าง แปรผันไปตามสถานการณ์ สิ่งสำคัญก็คือต้องปักหลักยึดตัวเองเป็นใจกลางที่มั่นคง สร้างและรักษาระยะห่างของความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ โดยไม่สั่นคลอน หรือถูกทำร้ายจิตใจเพราะคนอื่นจนเกินเหตุค่ะ ข้อเก้า ความรักคือการมองทิศทางเดียวกัน มีคู่รักหลายคู่ที่พยายามจะแบ่งปันสิ่งต่างๆแก่กัน ตั้งแต่การกินขนมที่ชอบ ทำงานอดิเรกร่วมกัน อาจจะมีบางสิ่งที่เหมือนกันบ้างหรือต่างกันบ้าง แต่โดยปกติแล้วถ้าความสนใจหรือรสนิยมของทั้งสองฝ่ายคล้ายคลึงกัน ความสัมพันธ์ก็จะยิ่งดี บางคนก็เลยใช้วิธีฝืนตัวเองเพื่อเอาใจอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้ามีเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปรับตัวอยู่เพียงฝ่ายเดียว ความรักนั้นก็จะค่อยๆเข้าใกล้ขีดจำกัดมากขึ้น แน่นอนว่าความรักจำเป็นต้องรู้จักเสียสละบ้าง แต่ก็ควรจะมาจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่มาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะฝ่ายที่ยอมก็จะค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองไป ที่จริงแล้วความรักไม่ใช่ว่าจะรักแล้วก็จะต้องใช้ชีวิตแบบเดียวกันทั้งหมด ต่อให้เป็นคนที่ใกล้ชิดมากที่สุด ก็ไม่สามารถแบ่งปันทุกอารมณ์ร่วมกันได้ แม้แต่กับคนรักก็ต้องมีที่ว่างที่พอเหมาะให้แก่กันและกัน และเมื่อต่างฝ่ายต่างใส่ใจยอมรับกัน เราก็จะรักกันได้อย่างงดงาม และเมื่อความรักเป็นแบบนั้นก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นอีก ความรักอาจจะเป็นเรื่องของคนสองคนที่เดินไปในทิศทางเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเฝ้ามองกันอยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลาที่ต้องทำงานตามปกติ ก็แยกกันทำงานอย่างมั่นใจ เมื่ออยู่ด้วยกัน ก็จับมือกระชับแน่น เดินทางมุ่งสู่ปลายทางเดียวกัน แบ่งปันเรื่องราว อารมณ์ ความรู้สึก สิ่งที่ได้พบเจอในแต่ละวัน ตลอดจนแบ่งปันไออุ่นของกันและกัน ความรักไม่ใช่คนสองคนต่างมองซึ่งกันและกันเท่านั้น แต่ความรักคือการมองไปยังทิศทางเดียวกันค่ะ ข้อสิบ รู้จักยอมรับความรักอย่างถูกต้องเหมาะสม หลายครั้งที่เราได้ยินประโยคว่าคนที่รักมากกว่าเป็นฝ่ายอ่อนแอ หรือถ้าอยากรักให้เป็นต้องดึงดันให้เก่ง อย่าตามใจอีกฝ่ายไปเสียทุกเรื่อง ทำไมจึงมีคำพูดเหล่านี้ ก็เพราะว่ามีหลายกรณีที่ความรักค่อยๆเปลี่ยนไปจนกระทั่งมอดลง เพราะมีเพียงฝ่ายเดียวที่ทุ่มเท แต่นั่นก็ไม่ใช่สาเหตุของการเลิกราค่ะ การปล่อยมือจากความสัมพันธ์ก่อนและไม่คิดว่าความรักมีค่านั้น ไม่ใช่เพราะว่ามีฝ่ายที่รักมากกว่า แต่เพราะรักไม่เป็นต่างหาก และต่อให้รักจบลงคนที่รักมากกว่า ก็จะได้เรียนรู้และเติบโตได้ดีกว่าคนที่รักอย่างไม่เอาใจใส่ ถึงแม้ว่าตอนแรกจะเจ็บปวด แต่สุดท้ายก็จะแข็งแกร่งขึ้น ส่วนคนที่เฉยเมยหรือหยิ่งผยอง มองว่าความรักที่ได้รับจากใครสักคนเป็นของตาย มักจะเป็นคนที่ใช้ความรักสิ้นเปลือง ถ้าตอนนี้เรารักคนแบบนี้อยู่ก็ไม่ต้องเสียใจ การรักมากกว่าไม่ใช่เรื่องผิด แต่การไม่รู้จักรับความรักอย่างเหมาะสมต่างหากที่โง่เขลา ที่จริงแล้วการรักมากกว่าเป็นความรักที่สวยงาม ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจความรักนั้นด้วย แต่ถึงเขาจะไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ในเมื่อเป็นคนที่รู้จักรัก ซื่อตรงต่อความรัก รู้จักวิธีรับความรัก รู้จักขอบคุณและรักษาความรักอย่างทนุถนอม วันข้างหน้าก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆค่ะ ข้อสิบเอ็ด มีชีวิตเพื่อคนที่เรารักและรักเรา ถ้าถามพ่อแม่ว่าสิ่งที่มีความหมายที่สุดในชีวิตคืออะไร พ่อแม่ก็มักจะตอบว่า ลูกคือสิ่งที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะลูกเป็นพลังผลักดันให้พ่อแม่ใช้ชีวิตต่อไปแต่ละวัน พ่อแม่หลายคนบอกว่าการมีลูกทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิต นั่นก็เป็นเพราะความรักที่พ่อแม่มีต่อลูก คนเราทุกคนมักจะต้องการความสุข เราเองก็ต้องมีความสุข ถึงจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย และความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความสุขที่ได้รับจากความรัก แต่ถึงแม้เราจะรู้ว่าความรักนั้นสำคัญ แต่หลายคนก็ไม่เคยคิดอย่างจริงจังว่าควรจะแสดงความรักหรือรับความรักอย่างไร โดยเฉพาะความรักของคนในครอบครัว เพราะเป็นคนใกล้ตัวจนเคยชิน แล้วก็หลงลืมความสำคัญ เผลอมองเป็นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อเราต้องเผชิญกับวันที่ต้องสูญเสียใครบางคนในครอบครัวไป โดยที่เรายังต้องมีชีวิตอยู่ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำกับเขา หรืออยากจะทำให้เขา วันนั้นเราอาจจะเข้าใจความหมายของความรักได้เป็นอย่างดีค่ะ จริงอยู่ว่าการตามหาเป้าหมายในชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ต้องไม่ลืมครอบครัวที่คอยเคียงข้างเราอยู่เสมอ คงจะดีถ้าเราตามหาเป้าหมาย ตามหาความสุขของเราไปพร้อมๆกับความสุขของครอบครัวค่ะ ข้อ สิบสอง สร้างสังคมที่สามารถแบ่งปันคุณค่า คุณชอนซึงฮวันผู้เขียนเล่าว่า วันหนึ่งขณะที่ออกไปทำงานนอกบริษัทจนเสร็จธุระ และกำลังจะเลิกงาน ก็เห็นพนักงานขายนิตยสารยืนอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟใต้ดิน และเหลือบเห็นจดหมายที่เสียบติดอยู่ด้านหลังนิตยสาร ด้วยความอยากรู้เนื้อหาที่อยู่ในนั้น ก็เลยซื้อนิตยสารฉบับนั้นกลับมา ก่อนที่จะเริ่มอ่านจดหมาย คุณชอนซึงฮวันคิดว่าในจดหมายนั้นน่าจะเป็นเนื้อหาที่มืดมนเศร้าระทม แต่พอได้อ่านจดหมายที่เขียนเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยลายมือ ความคิดของคุณชอนซึงฮวันก็แตกสลาย เพราะแต่ละถ้อยคำที่เขียนในรูปแบบบันทึกประจำวัน บรรยายเป็นข้อความดีๆ ที่ใส่มุมมองที่อบอุ่นจริงใจต่อโลกและผู้คน จนคุณชอนซึงฮวันรู้สึกละอายใจที่ด่วนตัดสินไปก่อนด้วยอคติ วันต่อมาคุณชอนซึงฮวันก็เลยไปที่สถานีรถไฟใต้ดินอีกครั้ง แล้วก็บอกเล่าความประทับใจกับพนักงานขายนิตยสาร นับตั้งแต่นั้นคุณชอนซึงฮวันก็คิดว่าพนักงานขายคนนี้เป็นเพื่อนอีกคนนึง ที่เมื่อเห็นหน้าก็ทักทาย แล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตกันได้ คุณชอนซึงฮวันคิดว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ได้อ่านจดหมายที่เสียบไว้ในนิตยสาร แล้วก็ไม่ได้คุยกับพนักงานขาย จนถึงวันนี้ก็คงจะมองพนักงานขายด้วยสายตาที่มีอคติต่อไป แต่พอได้อ่านจดหมายและได้พูดคุยกัน คุณชอนซึงฮวันก็มองพนักงานขายคนนี้เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมโลกที่ใช้ชีวิตในสังคมร่วมกัน ทุกคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันบนโลกนี้ล้วนมีคุณสมบัติที่จะมีความสุข แต่การที่จะคว้าความสุขที่แท้จริงเอาไว้ได้ เราเองก็ต้องรู้จักรักและทุ่มเทให้กับสิ่งที่สูงค่า เพราะมีเพียงผู้ที่รักเป็นเท่านั้นที่จะได้รับความรักอย่างเหมาะสม ลองนึกถึงคนที่เรารัก ครอบครัวของเรา คนรัก เพื่อน เพื่อนร่วมงาน ต้องสื่อสารกันอย่างสบายใจ ให้และรับความรักต่อกัน การให้และรับความรักกับผู้คนที่เราพบทุกๆวัน จะทำให้เรามีความสุข ต่อให้เรื่องอื่นๆในชีวิตราบรื่นดี แต่ความสัมพันธ์กับคนที่เรารักบิดเบี้ยว เราก็คงไม่มีความสุข ไม่มีใครเป็นสุขได้โดยลำพัง เราทุกคนจำเป็นต้องมีคนให้พูดคุย ทั้งยามทุกข์และยามสุข ถ้าอยากได้ความรักจากใคร ก็ต้องกล้าหาญและรักเขาก่อน เพราะความรักจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้น เมื่อเรามอบความรักให้แก่อีกฝ่าย คงจะเป็นเรื่องดีถ้าทุกคนบนโลกนี้มีความสุขด้วยกัน ถ้าอยากมีความสุขมากๆ ก็เริ่มจากการยินดีมอบความรัก เพราะนี่คือสุดยอดวิธีรักตัวเอง และเป็นวิธีที่ทำให้เราทุกคนมีความสุขมากขึ้นค่ะ ทั้ง สิบสอง ข้อคิดที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ น่าสนใจแล้วก็อาจจะโดนใจหลายๆคน แต่ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วตอนต้นว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้เท่านั้นค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ยังมีประโยคดีๆ แล้วก็มีข้อคิดที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ เชื่อว่าถ้าทุกท่านได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว ก็จะต้องมีประโยคแห่งชีวิตของตัวเองแน่นอนค่ะ คำศัพท์ภาษาเกาหลีน่ารู้
내가 원하는 것을 나도 모를 때. 원하다,
ต้องการ ปรารถนา
모르다,
ไม่รู้ ไม่รู้จัก
때.
ตอน เมื่อ ขอให้สนุกกับการอ่านหนังสือและการเรียนภาษาเกาหลีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ